เที่ยงทันข่าวกีฬาบอลไทยวันนี้กระแสในโลกกีฬาไทยร้อนแรงแบบสุดๆเมื่อโปรแกรมที่ทุกคนรอคอยมาถึงในที่สุดการแข่งขันฟุตซอลโลกนัดชี้ชะตาที่ทีมชาติไทยต้องดวลกับทีมชาติโคลอมเบียทีมแกร่งจากโซนอเมริกาใต้ที่ขึ้นชื่อเรื่องสไตล์การเล่นเร็วดุดันและมีพลังทะลุทะลวงสูงจึงกลายเป็นแมตช์สำคัญที่ไม่ใช่เพียงเกมทั่วไปแต่เป็นศึกที่อาจกำหนดทิศทางของฟุตซอลไทยทั้งปีรวมถึงสร้างความเชื่อมั่นใหม่ให้แฟนบอลทั่วประเทศที่จับตารอชมอย่างตื่นเต้นหนึ่งประเด็นใหญ่ที่สังคมกีฬาไทยพูดถึงมากที่สุดในตอนนี้คือ ช่องถ่ายทอดสดที่จะถ่ายทอดศึกครั้งนี้อย่างเต็มรูปแบบทำให้แฟนบอลไม่ต้องลุ้นว่าจะได้ดูหรือไม่ดูเพราะสถานีเตรียมจัดเต็มทั้งภาพเสียงวิเคราะห์ก่อนแข่งและบรรยากาศในสนามแบบครบทุกรสสิ่งที่ทำให้การแข่งขันครั้งนี้สำคัญมากเป็นพิเศษคือสถานการณ์ของทีมชาติไทยในรอบแบ่งกลุ่มที่ยังไม่การันตีการเข้ารอบ จึงจำเป็นต้องคว้าผลการแข่งขันที่ดีที่สุดจากเกมนี้ไม่ว่าจะเป็นการเก็บสามคะแนนเต็มหรืออย่างน้อยต้องยันเสมอให้ได้เพื่อรักษาโอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ฟอร์มของทีมไทยในรายการนี้ถือว่ามีทั้งจุดดีและจุดที่ต่อ องค์ปรับทีมเริ่มต้นการแข่งขันด้วยรูปแบบการเล่นที่มีความมั่นใจสูงแม้บางช่วงจะยังมีความผิดพลาดให้เห็นบ้างแต่ทีมยังคงรักษาความสมดุลได้ดีนักเตะแต่ละคนยังคงโชว์ศักยภาพในระดับที่ได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนบอลและผู้เชี่ยวชาญอย่างต่อเนื่อง ความโดดเด่นที่หลายคนพูดถึงคือเกมรับที่เริ่มมีระเบียบมากขึ้นกว่าเดิมแม้ต้องเจอคู่แข่งลำดับโลกแต่แนวรับไทยก็ไม่เสียประตูง่ายเหมือนในอดีตอีกทั้งเกมรุกของทีมชาติไทยยังคงมีความรวดเร็วในการเข้าทำมีจังหวะเข้าพื้นที่สุดท้ายและการทำประตูที่หลากหลายมากขึ้นนักเตะหลายคนเริ่มมี ความมั่นใจในการยิงไกลการเข้าทำแบบเซตเพลย์และการลากเลื้อยที่ทำให้คู่แข่งต้องกดดันหนักตลอดเวลาเกมกับโคลอมเบียครั้งนี้จึงเป็นการพิสูจน์ความพร้อมขั้นสูงสุดทั้งด้านแทคติกความฟิตและจิตใจของนักเตะทุกคน ทีมชาติโคลอมเบียถือเป็นหนึ่งในทีมระดับแนวหน้าของวงการฟุตซอลโลกพวกเขาขึ้นชื่อเรื่องการเล่นที่มีความแข็งแรงมีความเร็วสูงและมีความเข้มข้นของเกมที่ไม่ปล่อยให้คู่แข่งมีเวลาตั้งเกมโคลอมเบียเป็นทีมที่ชอบเพรสซิ่งเร็วและกดดันทันทีตั้งแต่ในแดนของคู่แข่งทำให้การตัดสินใจของนักเตะไทยในพื้นที่แคบต้องรวดเร็วมีความเฉียบคมและไม่ผิดพลาดแม้แต่น้อยหากพูดถึงสไตล์การเล่นของโคลอมเบียจะเห็นได้ชัดว่าพวกเขาเน้นเกมรุกที่ไหลลื่นมีการต่อบอลเร็วการเคลื่อนที่แบบสามคนและการวิ่งสอดที่สร้างปัญหาให้คู่แข่งมาแล้วหลายที มาในระดับโลกเกมรับของพวกเขาก็ถือเป็นหนึ่งในจุดแข็งโดยเฉพาะการยืนโซนที่มีความแข็งแกร่งการบล็อกบอลและการประกบตัวตัวต่อตัวที่เข้มงวดนักเตะของโคลอมเบียส่วนใหญ่มีรูปร่างดีกล้ามเนื้อแน่นและมีความเร็วในการเคลื่อนที่สูง จึงทำให้ทีมชาติไทยต้องมีการวางแผนการรับมืออย่างละเอียดในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบอลในจังหวะกดดันการหาพื้นที่ว่างการทำชิ่งจังหวะเดียวเพื่อตัดการเพรสซิ่งรวมถึงการหาทางเจาะแนวรับที่แน่นแบบกำแพงเหล็กของทีมจากอเมริกาใต้แน่นอนว่าทีมชาติไทยจำเป็นต้องเตรียมแทคติกพิเศษสำหรับคู่แข่งระ ไฮนี้เพราะเกมนี้ไม่ใช่เกมธรรมดาแต่เป็นแมตช์ที่หากชนะได้จะกลายเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของทัพโตเล็กไทยทันที หลายฝ่ายวิเคราะห์ว่าความหวังสำคัญของทีมชาติไทย อยู่ที่การคุมจังหวะเกมให้ได้การไม่เปิดพื้นที่ ให้โคลอมเบียฉวยโอกาสสวนกลับเร็วการวางเกมรับให้รัดกุม และไม่เสียฟาวล์ในพื้นที่อันตรายรวมถึงการใช้ความเร็วของผู้เล่นริมเส้นไทย เพื่อสร้างความแตกต่างในเกมรุกนอกจากนี้การเล่น Power Play ก็อาจถูกนำมาใช้ในสถานการณ์จำเป็นแต่ต้องใช้อย่างระมัดระวังเพราะโคลอมเบียมีความสามารถสูงในการตัดบอลและยิงจากระยะไกลการเสียบอลเพียงครั้งเดียวอาจหมายถึงการเสียประตูทันที จึงต้องมีการประเมินสถานการณ์แบบรอบด้านก่อนใช้แผนดังกล่าว ความกดดันในเกมนี้สูงมาก แต่ในทางกลับกันก็เป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญที่ทำให้นักเตะไทยมีพลังใจมากขึ้น ความคาดหวังของแฟนบอลไทยทั่วประเทศที่ต้องการเห็นทีมผ่านเข้าสู่รอบลึกๆของรายการนี้ เป็นสิ่งที่นักเตะทุกคนรับรู้ดี และพร้อมจะตอบแทนด้วยผลงานในสนามแบบเต็มที่ทุกวินาทีความพร้อมของนักเตะแต่ละคนถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์แม้จะมีอาการล้าเล็กน้อยจากการแข่งขันต่อเนื่อง แต่ทีมงานโค้ชได้มีการหมุนเวียนผู้เล่นอย่างเหมาะสมทำให้สภาพร่างกายของทุกคน ยังคงอยู่ในระดับที่ดีความมุ่งมั่น จึงเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดในช่วงซ้อมก่อน ลงสนามจริง ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความตั้งใจสูงสุด อีกหนึ่งสีสันสำคัญคือการสนับสนุนจากแฟนบอลไทย ทั้งในสนามและหน้าจอ เพราะช่องถ่ายทอดสดได้เตรียมความพร้อมอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นไฮไลท์ก่อนแข่งการวิเคราะห์ตัวผู้เล่นการอ่านแท็กติก และการเจาะลึกสถิติของทั้งสองทีมอย่างละเอียดทำให้แฟนบอลได้รับความรู้ และความเข้าใจในเกมมากขึ้นบรรยากาศก่อนเกมเรียกได้ว่าคึกคักเป็นพิเศษแฟนบอลไทยจำนวนมากเชื่อในศักยภาพของทีมแม้รู้ว่าคู่แข่งแข็งแกร่งจนแทบไม่มีพื้นที่ให้ผิดพลาด แต่ก็มั่นใจว่าฟุตซอลไทยมีพัฒนาการต่อเนื่อง และมีโอกาสสร้างเซอร์ไพรส์ได้ถ้าเล่นตามแท็กติกและมีสมาธิตน อดเกมการวางตัวผู้เล่นเกมนี้จึงถูกพูดถึงอย่างมาก โดยเฉพาะตำแหน่งผู้รักษาประตูที่ต้องใช้คนที่มีความนิ่งกล้าตัดสินใจ และมีปฏิกิริยารวดเร็ว เพราะจะเจอลูกยิงหนักๆจากโคลอมเบียตลอด สี่สิบ นาที ส่วนผู้เล่นเกมรับต้องมีความแข็งแกร่งความอดทน และการอ่านเกมที่แม่นยำส่วนเกมรุกต้องเด็ดขาดมีความสร้างสรรค์ และหาช่องว่างได้จังหวะที่เหมาะสมการเคลื่อนที่ของทีมไทย ต้องเป็นจุดที่ไม่มีรอยต่อการสื่อสารต้องมีความชัดเจน เพราะเกมระดับโลกแบบนี้จะถูกลงโทษทันที หากมีเพียงการผิดพลาดเล็กน้อยทุกวินาที ในสนามล้วนสำคัญเกินกว่าจะ พับประมาทได้ ในด้านประสบการณ์ทีมชาติไทย เคยเจอทีมจากอเมริกาใต้หลายครั้งแม้จะเป็นงานที่หนักทุกครั้ง แต่ก็ทำให้ทีมไทยมีความรู้ และแนวทางในการรับมือได้ดีขึ้นเอ รารู้ว่าพวกเขาจะมาในรูปแบบในความหนักหน่วงของเกมควบคู่กับความเร็วเป็นเรื่องที่ต้องเตรียมรับ และไทยก็ได้มีการเตรียมการตั้งแต่ก่อนทัวร์นาเมนต์เริ่มไม่ว่าจะเป็นซ้อมสปีดเกมซ้อมการตัดสินใจในจังหวะบีบเร็ว และการสร้างความหลากหลายในเกมรุกทั้งหมดนี้ จะถูกนำมาใช้ในแมตช์ชี้ชะตาที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ฟุตซอลไทยแรงกดดันจากการเป็นแมตช์ตัดสินไม่ได้ทำให้นักเตะถอย แต่กลับเป็นสิ่งผลักดันให้ทีมมีความกระหายชัยชนะมากขึ้นบางช่วงของการซ้อมมีการตั้งสถานการณ์จำลองแบบเสมอหรือตามหลัก อังเพื่อฝึกการแก้เกมจริงนักเตะไทย ต้องรู้จักสร้างโอกาสในพื้นที่แคบต้องพร้อมสำหรับการจ่ายหนึ่งจังหวะการยิงทันทีหลังรับบอลและการวิ่งซ้อนที่ทำให้โคลอมเบียมีช่องโหว่นี่คือสิ่งที่ทีมงานโค้ชเน้นย้ำมากที่สุดในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนแข่งจริง แม้หลายคนจะวิเคราะห์ว่าโคลอมเบียเหนือกว่าในเชิงกายภาพ แต่ในด้านเทคนิคฟุตซอลไทย ถือว่ามีความสามารถสูงเหมือนกันการใช้ความคล่องตัว และความแม่นยำเป็นจุดที่สามารถสู้กับทีมระดับนี้ได้การทำงานร่วมกันของทั้งทีมคือหัวใจสำคัญ เพราะในเกมฟุตซอลหากเล่นเป็นทีมได้อย่างราบรื่นโอกาสในการคว้าชัยจะเพิ่มขึ้นอย่างมากการประกบตัวของไทย จะต้องไม่เปิดพื้นที่ ให้โคลอมเบียหลุดเข้ามายิงง่ายๆต้องบล็อกทุกลูก ต้องปิดทุกช่องต้องบีบให้คู่แข่งเล่นยากที่สุดเท่าที่จะทำได้การป้องกันลูกยิงไกล และลูกเซตเพลย์ต้องระวังอย่างเต็มที่เอ เพราะนี่คืออาวุธสำคัญของทีมจากอเมริกาใต้ และหากพลาดเพียงครั้งเดียวอาจเป็นประตูที่สร้างความกดดันมหาศาลในเกมแบบนี้ สิ่งที่ทำให้แฟนบอลไทยเชื่อมั่น คือสภาพจิตใจของนักเตะที่แข็งแกร่งมาก พวกเขาผ่านประสบการณ์ระดับนานาชาติมาแล้วหลายครั้งรู้วิธีจัดการกับความกดดัน และการเล่นต่อหน้าแฟนบอลนับล้านที่เฝ้ารออยู่หน้าจอความมุ่งมั่นของทีมไทย ในรายการนี้มองเห็นได้อย่างชัดเจนทุกคนภายในทีมเชื่อว่าพวกเขามีดีพอที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแม้จะเจอคู่แข่งสุดโหดอย่าง โคลอมเบียก็ตามเสียงเชียร์จากแฟนบอลไทยที่ส่งผ่านโซเชียลและสื่อกีฬาทำให้นักเตะไทยรู้สึกได้รับพลังใจเต็มเปี่ยมไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ให้กำลังใจการวิเคราะห์เชียร์ทีมหรือการ ฮับถอยหลังรอชมถ่ายทอดสดทุกอย่างสะท้อนถึงความสำคัญของเกมนี้ในสายตาของทั้งประเทศ ขณะที่ทีมงานวิเคราะห์ของช่องถ่ายทอดสดก็เตรียมนำเสนอข้อมูลลึกๆเกี่ยวกับโคลอมเบียเช่นนักเตะตัวทำเกมที่อันตรายที่สุดฟอร์มที่ผ่านมาสไตล์การเข้าทำและจุดอ่อนที่ไทยสามารถเจาะได้รวมถึงการเปรียบเทียบสถิติการยิงการครองบอลการวิ่งการแย่งบอลและแนวโน้มของเกมแต่ถึงจะมีข้อมูลมากแค่ไหนสิ่งสำคัญที่สุดคือการเล่นจริงในสนามเพราะเกมฟุตบอลและฟุตซอลเต็มไปด้วยรายละเอียดที่เปลี่ยนแปลงได้ทุกวินาทีการตั้งรับของไทยต้องสมบูรณ์การสวนกลับต้องเฉียบและการตัดสินใจทุกจังหวะต้องถูกต้องที่สุดเท่าที่จะทำได้ เมื่อบทวิเคราะห์มาบรรจบกับบรรยากาศในสนามจริงสิ่งที่เกิดขึ้นคือไฟแห่งความหวังของแฟนบอลไทยที่ลุกโชนขึ้นอีกครั้งทุกคนอยากเห็นไทยสร้างประวัติศาสตร์อยากเห็นทีมชาติไทยเข้าสู่รอบลึกๆของฟุตซอลโลกอีกครั้งและอยากเห็นการเล่นที่เต็มไปด้วยหัวใจของนักสู้ตัวแทนของประเทศไทยที่ลงไปวิ่งในสนามด้วยแรงศรัทธาของคนทั้งชาตินี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมแมตช์นี้ถึงถูกเรียกว่าแมตช์ชี้ชะตาและเป็นศึกที่แฟนบอลไทยจะไม่มีวันลืมไม่ว่าจะสถานการณ์จะเป็นอย่างไรเกมนี้ถือเป็นบทพิสูจน์ครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปีของทัพโต๊ะเล็กไก่ ทอยอ เมื่อเสียงนกหวีดเริ่มขึ้นทุกอย่างจะไม่ใช่แค่การวิเคราะห์บนกระดาษอีกต่อไปแต่คือการต่อสู้จริงของสองทีมที่ต่างมีความมุ่งมั่นและความฝันอันยิ่งใหญ่ทีมชาติไทยที่มาด้วยหัวใจไม่ยอมแพ้กับทีมชาติโคลอมเบียที่มั่นใจในพละกำลังและความดุดันของพวกเขาทุกจังหวะการแย่งบอลทุกจังหวะการยิงทุกนาทีที่เวลานับถอยหลังจะเต็มไปด้วยความตื่นเต้นแบบที่แฟนบอลต้องลุ้นจนหยุดหายใจบางช่วงของเกมอาจมีจังหวะใกล้เคียงที่ทำให้หัวใจแฟนบอลไทยแทบหลุดออกมาจากอกบางจังหวะอาจทำให้คนไทยเฮลั่นบ้านด้วยความสุขสุดขีดทุกอารมณ์จะถ่ายทอดมา หากสนามแข่งขันสู่จอทีวีผ่านช่องถ่ายทอดสดแบบที่ไม่มีการตัดอารมณ์แม้แต่วินาทีเดียว หากทีมชาติไทยสามารถคว้าผลการแข่งขันที่ดีจากเกมนี้ได้จะถือเป็นการประกาศศักยภาพของไทยให้ทั่วโลกได้เห็นอีกครั้งว่าเราไม่ใช่ทีมที่ถูกมองข้ามได้ง่ายๆความมุ่งมั่นความตั้งใจและการพัฒนาฟุตซอลไทยต่อเนื่องหลายปีจะได้รับการยอมรับจากนานาชาติทันทีและจะเป็นแรงบันดาลใจให้เยาวชนไทยรุ่นใหม่ที่อยากเดินตามรอยนักเตะทีมชาติความสำเร็จจากเกมนี้จะไม่ใช่เพียงการเข้ารอบแต่หมายถึงอนาคตที่สดใสของวงการฟุตซอลไทยอย่างแท้จริง แต่ถ้าผลออกมาไม่เป็นใจแฟนบอลไทยก็ยังคงให้กำลังใจทีมเพราะสิ่งสำคัญคือการต่อสู้เต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในสนามและการแสดงให้เห็นว่าทีมชาติไทยมีความสามารถในการสู้กับทีมระดับโลกได้อย่างไม่เป็นรองเราเชื่อว่าทุกคนในทีมไทยจะทุ่มเททุกหยดเหงื่อเพื่อทำให้แฟนบอลภูมิใจที่สุดและไม่ว่าจะชนะหรือแพ้พวกเขาจะได้รับการยกย่องอย่างแน่นอน เกมนี้จึงเป็นมากกว่าเกมธรรมดาที่มีผลแพ้ชนะแต่เป็นบทพิสูจน์ความเป็นทีมชาติไทยเป็นแมตช์ที่สะท้อนหัวใจของนักสู้เป็นเกมที่แฟนบอลทั่วประเทศอชมอย่างใจจดใจจ่อและเป็นการประกาศความพร้อมของฟุตซอลไทยบนเวทีโลกความหวังทั้งหมดความฝันทั้งหมดและเสียงเชียร์ทั้งหมดจะรวมกันในเกมนี้อย่างสมบูรณ์แบบนาทีต่อไปคือประวัติศาสตร์ที่กำลังจะถูกเขียนขึ้นใหม่ และช่องถ่ายทอดสดจะนำทุกวินาทีสำคัญมาถึงผู้ชมแบบไม่พลาดแม้แต่วินาทีเดียวแฟนบอลไทยเตรียมตัวให้พร้อมเพราะศึกชี้ชะตาฟุตซอลโลกกำลังจะเริ่มขึ้นทีมชาติไทยพร้อมโคลอมเบียพร้อมและทั้งโลกกำลังจับตาดูว่าใครจะเป็นผู้ก้าวผ่านความกดดันครั้งนี้ไปได้โลกกำลังรอคำตอบแต่หัวใจของคนไทยทุกคนอยู่ข้างทีมชาติไทยเสมอชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่แค่คะแนนแต่คือความภาคภูมิใจของทั้งประเทศ